มาเด้อมาเด้อลูกหลานเด้อสบายดีหมดทุกคนเด้อกินข้าวนำแม่หมอนเด้อ ทอดหมูสามสั้น ปิ้งตับ ปิ้งเนื้อ มาแซ่บๆน้ำกัน แจ่วแม็กกี้ ใส่มะนาวกระเทียม มาแซ่บๆ มาเด้อมาเด้อลูกหลานเด้อเพื่อนมิตรสหาย ภายในและต่างประเทศ กินข้าวน้ำกันเด้อ ลูกหลานหมดทุกทุกคนทั้งไทยทั้งลาวทั้งต่างประเทศมามามา กินข้าว ข้าวเช้าแม่หมอนได้นี่ ข้าวเช้านั่น เที่ยงแล้วเดี๋ยวนี้นะ <laughs> เอาข้าวเที่ยงเป็นข้าวเช้าเพื่อไปมอนสีเห็ดนั่นเห็ดนี่แล้ว ตื่นมานะมันทางมีแนวเห็ดเนาะ แม่บ้านมาสันซะ แกวแม็กกี้เนี่ยใส่มะนาวเด้อ ยังแซ่บบีบมะนาวใส่ซอยกระเทียมใส่ แซ่บ แม่หมอนขออนุญาตนั่งเล่นเด้อ <laughs> อย่าว่าสั้นว่าซี่เด้อ นั่งยาก นั่งผัดเพียบ กินข้าวไปแล้ว นั่งนี่นี่ใครแน่ อย่าถือสาเด้อ <laughs> อย่าว่าโอ้ยแม่หมอนั่งกินข้าวบ่เรียบร้อย ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ ปิ้งก็แซ่บ เหลือบเกลือแป้งนัวน้ำตาล หน่อยหนึ่ง กินข้าวนะคันเฮาหิวแหละแซ่บ คันเฮาบ่หิวนี่กินหยังก็บ่แซ่บได้ ถ้าเฮาหิวมันจังกินจังแซ่บ นะ ตัดหญ้าไปให้งัว เต็มรถ งัวยามนี่ผูกไว้ปล่อยไว้ได้ ยามหายามหน้า ยามมื้อเช้านะแม่มอนกินกาแฟบำรุงสุขภาพ ก็เลยบ่หิวข้าวตอนเช้า ไม่หิวข้าวตอนเที่ยง กินนม กินกาแฟนม หยังแอนลีนแม่มอนกินเนี่ย บำรุงกระดูก ฟังหรือทั้งวันเออ กินข้าวเจ้าแซ่บนะ ทางเจ้าอยู่ในไสเบ้อนั่งต่อเอ้ย หืม นั่งเจ้าอยู่ในไสอ่ะ เอานี่ เอา เอาได้ไหมนี่เดี๋ยวค่ะเนี่ย <laughs> แม่ต่อ เอานี่ ขับเอาเออ ขับเอา มันใหญ่พอเปล่า เอาบิดนิดหน่อยสิ
ใครกูได้ละ กูจับแล้ววะ ใคร
เอา
บอกน้อย มันจะกินด้วยนะหมอหน่อยเลย
เอาเอา
และชูตะกร้ากับไพ่พ่อได้ชูไปเด้อ
เอาอย่าเด้อ ต่อนะคันเฮาบ่เห็นมันมันก็บ่ต่อเท่าหรอก
ที่นี่
เอา
จะแก้งานก็ไม่
เอา ขับเอา
ในห้องเนี่ยเดี๋ยวไปดู
จะมาหูใช่ปะ เออหูได้ต่อเนี่ย อืมหูหู
แล้วถ้าจะตั้งไปเลยปฏิเสธได้แต่มึงเนี่ย เออปฏิเสธทั้งที่กูต่ออยู่นี่เลยนะ
บ่ย่านคน
จับไปเลยจะสูบกูกัน
ย่านคนบ่
เอากับไพ่
จะบ่เอาเลยเนี่ยเอานี่เอานี่
เออบาดนี้จะสูบได้เด้อมันก็จะสูบได้กูอยู่ห้างกูเลย เออ
เอานี่นี่ อืม <laughs> กินข้าวกับต่อพี่น้อง มาเอาเลยไหมบินไปใส่น่ะ นี่คาบได้หรือบ้างเนี่ย นี่บิดน้อยๆนึงนี่ คาบได้เลยเอ้า อ่ะมันจับมือเขาได้ไหนเนี่ย เนาะ มันจับมือเขาไปเนี่ย อืมครับเอานั่นแหละ ไงพ่อเนี่ย เอาเอาเอานี่ตอนน้อยๆเอาจะมา
ตายคิดไปแล้วยัง
นั่นแหละ
แม่ให้แน่แหละ
นั่งได้เห็นมาเขากินข้าวอยู่นี่
จับยัง
อย่าพาเรื่อยนั่นเรื่อยนี่นะรักไรเนี่ย
ยัง
มันดัง
คิดแล้ว
เงียบก่อนมันดัง แม่ยังเห็นนั่นอยู่ รักไร
สำคัญเลยบอกหน่อย ไอ้กูให้ตลอด
นี่นี่นี่กินนี่กินนี่ อย่ามาตอมหาคนหน้าเลย มา กินข้าวกับต่อพี่น้องเอ้ย ต่อก็ฮู้ฮู้บ่ย่านหัดคนจับหอนมือ โทษ จับหอนมือ
คือใส่ต่อ จับมาเขาปั๊บปั๊บจับยาสูบปั๊บหยุดรถว่าเลยนี่เลย แม้แต่ยาสูบหาเอานะกองมือ
ฮะเออว่าฮะ กระหั่งเพิ่นได้ถอย นะคลิปนี้ก็ได้เด้อลูกหลานเอ้ย โอเคบาย
เคยเลยอ่ะมัน